กินข้าวลำๆเนาะสูเนาะ
อ๋ออันนี้ยำ
โอ้อันนี้
โอ้ยลุง
ฮะ
อย่างน่ะ
โอ้กินข้าวด้วยกันมามา
มา
มามาให้มาให้มาให้
จะลำจ้า
มามาขึ้นมาขึ้นมา
กำลังจะกินข้าวนั้น
นี่ของกินลำๆทั้งนั้น
โอ้เหมาะเหมาะ
กินข้าวด้วยกัน
ยำหูหมู
ยำใบหูหมู
โอ้ โหหมู
อ่า
อืม
เหมาะเหมาะเหมาะ
นมเส้นนี่ร้อนเนี่ย
โอ้ได้ได้
หอมจ้ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโคตรเข้าเลย
โอ้พักกะทิเนี่ย
ไม่อย่างกันเต้า
โอ้พระแพงมากินข้าวด้วยกันโอ้มามามาเออมามาโอ้โหสวยเยอะอะกีดไปติ๊กติ๊กเลยเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเออขยับมา
เอา
ขยับมา
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมา
น้ำขยับมา
ฮะ
อืมนี่ก็
จมปอหนังกะ
กินด้วยกันเดี๋ยวกันเอาเข้ามาให้เอาเข้ามาตั้งเอาไว้หลังมาก่อนโอ้ย
โอ้เป็นดีลำ
โอ้จ้อนนี้จ้อนมีสองกัน
ก็เปลี่ยนก็ได้กะ
โอ้กุ้งมาเดี๋ยว
โอ้ข้าวกับหยัง
กินมาละค่ายกุ้งอ่ะ
ยังมาพร้อมหน้าพร้อมตากันที่ลำเหลือ
เดี๋ยวคนไปนะ
โอ้มามันใหญ่นี่โอ้
ปะอ๋อปะ
ขึ้นนั่งเลย
ไหนคนมาคนมา
โอ้จ้ะ
เออเออเออ
อ๋ออีแพงไอ้ยังจะนั่งกินข้าวมานั่งตักกันจีเลยจ้าฮะ
โอ้เป็นยังนี่ยัง
สุ
เป็นยัง
อย่าอีปลาเหลืออ๋อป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 ออีเหลือต้องกินเลยกินตายเลยล่ำเหลือกินนักแกกะมานั่งตักนั่งซ้อนกันเนี่ยมาพร้อมกันยังปลาล่ำเหลือวันเดียวน่ะวันอื่นเบลอปะเตยเนี่ยมา
โอ้
รำคาญ
ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
ขวางหักเลือดอะ
ขวางยัง
ขว้างกะ
โอ้
มานั่งซ้อนกันกินข้าวเนี่ยโอ้ป้าบ่เก่งใจกันกับแล้วกูตาบอดกะอะ
โอ้
จะว่านี่ตาบอดกะ
ข้าพิษอย่างเนี่ย
อืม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 มาพร้อมกันยังวันเดียววันอื่นยังมีใครมาป้าต้องหักเลือดละอี